Intel Platform BIOS Firmware จะมีระบบป้องกันตัวมันเองอยู่ภายใน นะครับ ตัวของเฟิร์มแวร์จะมีระบบป้องกันตัวเองจากไวรัส นะครับส่วนตัวอื่น จะมีการฝังโปรแกรมป้องกันไวรัสไว้บนเนื้อไฟล์ของ BIOS มีการฝังโปรแกรมป้องกันไวรัสไว้บนเนื้อไฟล์ของ BIOS นะครับของพวก American Megatrends นะครับจะฝังเนื้อไฟล์ไว้ BIOS เราจะเจอฟังก์ชันอยู่ตัวหนึ่งบน BIOS บอกว่า ตัวไวรัส protection นะครับอันนี้มันก็จะเหมือนกับตัวกำแพงแรกที่จะไม่ให้ไวรัสเข้ามาหา BIOS เพราะ BIOS คือข้อมูล นะครับ ไวรัสไม่สามารถทำลายฮาร์ดแวร์ได้แต่ไวรัสสามารถทำลายข้อมูลได้ เพราะฉะนั้น ตัว BIOS มันมีสองส่วนคือส่วนที่เป็นฮาร์ดแวร์ก็คือ Flash ROM นะครับกับส่วนที่เป็นข้อมูลก็คือเนื้อไฟล์ที่ใช้ควบคุมอุปกรณ์ ตัวข้อมูลเบื้องต้น เวลาไวรัสเข้าไวรัสไม่ได้ทำลายชิป Flash ROM แต่ไวรัสจะทำลายข้อมูลภายใน นะเมื่อมันทำลายข้อมูลภายในตัว Flash ROM ตัวนี้ถือว่าเสีย นะครับ เนื้อไฟล์ภายในเสียหายเราต้องเอามันมาแฟลชลงไปใหม่ก็คือการเขียนใหม่เขียนข้อมูลทับข้อมูลเดิม นะพอเขียนข้อมูลทับข้อมูลเดิม ข้อมูลที่เขียนลงไปก็จะต้องเป็นข้อมูลที่เหมือนเดิม
เมกเท่ากัน
แม็กเท่ากันแม็กเท่ากันข้อมูลคำสั่งเหมือนกันกับของเดิม นะครับต้องเขียนทับลงไปบนข้อมูลที่เสียหายมันก็จะสามารถทำงานได้เหมือนเดิมเพราะไวรัสถูกลบทิ้งไปแล้วข้อมูลที่เสียหายถูกแก้ไขแล้ว
ต้องยี่ห้อเดียวกันป่ะครับ
ก็คือยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันก็คือต้องเป็นของเดิม
อ๋อ
พูดง่ายของเดิม นะครับทุกอย่างคือของเดิมแต่ไม่ใช่ของเดิมซึ่งเสียหายต้องเป็นของเดิมที่ยังดีอยู่
แล้วนี้ เราจะไปเอาตรงไหนนะครับของเดิมที
ของเดิมที่ยังดีอยู่จะเอาจากที่ไหนก็คือจากเว็บไซต์ผู้ผลิต
อ๋อ
นะครับแล้วก็สะสมเอา
มาเป็น
หรือ
driver
เป็น BIOS ครับเป็นเนื้อไฟล์ของ BIOS เป็นเนื้อไฟล์ข้อมูล
ก็เรามาใส่ ในข้อมูลใน
เก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์
ใน
นะครับเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์เรา
ใน
นะครับ
ในซีดีอะไรได้
อีกส่วนหนึ่งถ้าหากว่ามีเมนบอร์ดสองตัวที่เหมือนกันอีกตัวหนึ่ง BIOS เสียอีกตัวหนึ่งยังใช้ได้ เราใช้โปรแกรมอ่านมันขึ้นมานะครับอ่านเนื้อไฟล์ BIOS จากตัวที่ดีอยู่ขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไปเขียนให้กับตัวที่เสียได้
ถ้ามีรุ่นเดียวกัน
ครับถ้ามีรุ่นเดียวกัน หรืออ่านเก็บไว้ก็ได้มาวันนี้มาเมนบอร์ดรุ่นนี้มาอนาคตเราอาจจะต้องมีมาอีกเก็บ คืออ่านจากตัว BIOS ขึ้นมาเก็บไว้ในตัวฮาร์ดดิสก์ของเรา เวลามีรุ่นนี้มาปุ๊บเราก็สามารถที่เอาตัวข้อมูลซึ่งเราอ่านเก็บไว้เนี่ยเขียนกลับลงไปใน
ของอาจารย์ของอาจารย์วัดเก็บไว้เยอะไหมครับ
BIOS ได้ ก็ประมาณแผ่นซีดีสามแผ่น
ตอนนี้นะ
ครับ
เราจะได้ก๊อปให้ผู้เรียนไป เราจะได้ไม่ต้องไปหา
แต่รู้สึกว่าก๊อปไปเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการใช้งาน
ก็เดี๋ยวการใช้งานอาจารย์วัดก็
คือการใช้งานทุกไฟล์ที่ก๊อปไปจะต้องไปใช้เครื่อง EEPROM Programmer
อ๋อ
แล้วต้องใช้ EEPROM Programmer สำหรับเขียน โอเค เรื่อง BIOS ตรงนี้เรื่องการทำงานจบนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเรียนกันถึงเรื่องการตั้งค่าในตัว BIOS จริงๆนะครับในตัว Flash ROM เวลาที่เป็นของ ไอ ดี อี นะครับ ไอ ดี อี Drive หนึ่งนะถ้ากด Enter เข้าไปมันก็จะเป็นการโชว์ส่วนที่เป็นหัวอ่านนะครับโชว์หัวอ่าน โชว์ความจุ โชว์ cylinder นะครับแต่ถ้าหากเราไม่ตอบมันจะบอกว่า not install แต่ในกรณีเดียวกันถ้าเกิดสายเสียฮาร์ดดิสก์เสีย มันก็จะขึ้นอย่างนี้เหมือนกันเพราะมันหาไม่เจอการติดต่อติดต่อไม่ได้ใช่ครับ
Not in not install
ตัว ซี ดี ROM Drive สอง กด Enter ครับนะครับตัวนี้บอกว่า ไอ ดี ไอ ดี อี ซี ดี ROM Drive สอง High Performance ก็คือใช้การตั้งค่าสูงสุด แต่ถ้าหากว่าไม่ไม่มีมันจะบอกว่า not install เหมือนกันครับ Escape กลับครับเหมือนกันครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เหมือนกัน อันนี้เรามาดู Audio Setup ก็คือส่วนของที่เป็น Chip Sound on Board กด Enter ครับ อันนี้ปิดหรือเปิดนะครับ ถ้าเราปิดไว้ ลูกค้ามาถึงปุ๊บ บอกว่าพี่ซาวไม่ดังครับ เราก็ต้องเข้ามาดูใน BIOS ก่อน ว่าใน BIOS เนี่ยปิดหรือเปิดนะครับ ถ้าหากว่าปิดไว้ตัว โอ เอส ก็จะหา chip sound ไม่เจอ ถึงแม้ว่าเราจะใส่ driver ถูกต้องก็ตาม มันก็จะไม่ดัง เหตุก็คือหาฮาร์ดแวร์ไม่เจอ
อืม
ต่อให้เราใส่ซอฟต์แวร์เข้าไปเท่าไหร่ มันก็ใช้ไม่ได้
โยซัพพอร์ต
Escape ครับ แต่ในนู้นมันบอกว่า เอ ซี เก้าสิบเจ็ด Audio
อืม
แต่จริงๆมันก็คือจุดเดียวกัน คือการ์ดสังเคราะห์เสียงนะ Enter ครับ Network Setup ก็คือการ์ด LAN ครับ อันนี้ System Board Ethernet ก็คือการ์ด LAN เปิดใช้งานอยู่ แต่ถ้าเราปิด LAN on board ก็ใช้งานไม่ได้เหมือนกัน ส่วนอื่น แมค address อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนที่เป็นตัว boot ROM นะครับ boot ROM แต่เราส่วนมากแล้วไม่ค่อยได้ใช้กัน Alert on LAN ก็คือเวลามีสายอย่างอื่นเข้ามา หรือมีใคร connect เข้ามา อย่างเราปิดเครื่องไว้มีคน connect เข้ามาปุ๊บ ตัวเครื่องเราก็จะบูตขึ้นมาเอง
อืม
นะครับ เพื่อให้คนอื่นเข้ามาเอาข้อมูลภายในของเราไปได้
อ๋อ
กรณีที่เราอยู่บน network ใช่ครับ
เปิดเครื่องเองได้เปิดเครื่องเองได้เลยอืม
เปิดเครื่องด้วยกันได้ครับ คือยิงจากเครื่องอื่นมาเปิดเครื่องเรา
อืม
connect มาที่คอมคอมสิบสาม ซึ่งเป็นเครื่องของเราปุ๊บ ตัวคอมสิบสาม ซึ่งมี boot ROM เก็บอยู่ เช็คตัวเองทันทีว่าตัวเองคือ boot ROM สิบสาม เราจะเปิดเครื่องฟึบขึ้นมา เพื่อให้คนอื่นเข้ามาเอาข้อมูลจากเครื่องเราไปได้
อืม
แต่ต้องทำระบบแลนใช่ไหม
แต่ต้องทำระบบ LAN ครับเป็นระบบ network ครับ
อืมแล้วเปิด enable ตัวนี้ไว้
กด Escape กลับครับ
อืมเปิดอัตโนมัติได้เลย
กด Escape กลับอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้เรามาดู Start Option กด Enter ครับ คราวนี้ลองดู start sequence นะครับ เป็นเมนูย่อยนะครับ ข้างในเป็นเมนูย่อย กด enter ครับ ข้างในก็คือเป็นการตั้งค่าเหมือนกันนะครับสิ่งที่เหมือนกันก็คือการตั้งค่าภายใน first startup device แต่ตัวนู้นบอกว่า first boot device
อืม
อันนี้คือข้อข้อที่ต่างก็คือส่วนที่เป็นคำศัพท์ที่ใช้
บูตกับสตาร์ทอัพเหมือนกันนะ
ใช่ครับ first boot device first startup device นะครับอันนี้เบิร์กลองเปลี่ยนดูครับ เปลี่ยนได้ ซี ดี ROM
อืม
ทุกอย่างเปลี่ยนได้หมด
อืม
คำสั่งคือเหมือนกัน ส่วนค่ากำหนดชื่อเดียวกันหมด
ถ้าเราจะให้บูตไวๆเรา disable หมดได้ไหมตัวล่างๆ
ได้ครับ
เปิดตัวอันแรกอันเดียว
ครั้งเดียวเลยก็คือเปิดปุ๊บ เช็คอุปกรณ์ตัวเดียว บูตขึ้นมาเลย
ใช้ first boot อย่างเดียว
ใช้ first boot อย่างเดียวครับตัวนี้ automatic power on startup sequence disable ไม่เคยใช้ automatic power on ก็เหมือนกับใช้คีย์บอร์ดนะหรือว่าเวลา hard disk error บูตจาก hard disk เปลี่ยนค่าได้ภายในครับ ลองเปลี่ยนดูได้ครับ เลื่อนลงมาก่อนครับ เลื่อนลงมา จาก disable เป็น enable ก่อน ถ้า disable นั่นหมายถึงว่าคำสั่งย่อยภายในก็ไม่สามารถใช้งานได้
อืม
จนกว่าเราจะเปิดใช้คำสั่งหลัก เหมือนไม่เปิดประตูบ้านก็เข้าห้องอื่นไม่ได้นะครับ
อืม
กด Escape กลับครับ คราวนี้เรามาดูส่วนรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ บอกว่าคีย์บอร์ด Num Lock State on คือทันทีที่เปิดเครื่องนะครับ ตัว Num Lock ไฟ Num Lock จะเปิดขึ้น ระบบของ Num Lock ของคีย์บอร์ดจะใช้งานได้ Num Lock ก็คือไอตัวเลข ปุ่มที่เป็นตัวตัวเลขทั้งหมดไอตัว number key ซึ่งถ้าหากว่าเรา off ไว้ เราจะต้องมากดปุ่ม Num Lock เอง เพื่อที่จะใช้ปุ่มตัวเลข
อืม
นะถัดมาเป็น keyboard speed นะครับ บอกว่า fast ก็คือเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่เราถึงแม้ว่าเราตั้งไว้ว่าช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้ เท่าที่มันมีอยู่ เราก็ไม่สามารถพิมพ์ได้เร็วเท่ากับที่ที่มันมีอยู่
อืม
นะครับ ตัวต่อไป diskette operation ตัวนี้บอกว่า disable นะครับลองลองลองเปลี่ยนค่าดูครับ enable diskette operation ตรงนี้ก็เหมือนกับคล้ายๆตัว seek อะครับ เวลา boot ปุ๊บจะเช็คพืชจริงๆตัวนู้นจะบอกว่า floppy seek แต่ตัวนี้จะใช้คำว่า operation